โอ้โหขออนุญาตนะฮะ
ครับผม
โอ้โห โอ้โห เสียง
ครับ
テレビしましょう。わあ。フジカラーのお店で写真をビデオフロッピーに録画。このテレビフォトプレーヤーにポン。
ยุคฟองสบู่ของเศรษฐกิจญี่ปุ่น หรือยุค แปดสิบ เป็นยุคที่เทคโนโลยีของญี่ปุ่นนำหน้าใครในโลก เศรษฐกิจเฟื่องฟู ดอกเบี้ยสูงเงินทองหาง่าย วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีเสมอ จึงไม่น่าแปลกใจว่าเราจะได้เห็นไอเดียแปลกๆล้ำๆจากผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นมากมาย รถของเราในวันนี้ Honda CRX ก็เป็นผลผลิตจากยุค แปดสิบ เช่นกัน CRX นั้นเป็น Civic ในเวอร์ชั่นคูเป้ สาม ประตูท้ายลาด เป็นหนึ่งในตัวถังหลายๆแบบของ Honda Civic ที่มีทั้งแบบซีดาน สี่ ประตู แฮชแบ็ก สาม ประตู ห้า ประตูทรงหลังคาสูงในชื่อของ Civic Shuttle โดยชื่อของ CRX นั้นเชื่อกันว่าย่อมาจาก Civic Renaissance Experimental แต่บางคนก็บอกว่ามันมาจาก Civic Racing Experimental ซึ่งส่วนตัวผมชอบอันนี้นะ CRX เวอร์ชันแรกนั้นเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เป็นรถทรงคูเป้ท้ายลาดที่ร่วมแพลตฟอร์มกับ Civic Sedan ในเจเนอเรชันที่ สาม รถทรงเหลี่ยมที่เป็นรถยุคแรกๆ ที่ Honda นำเข้ามาทำการตลาดในบ้านเรา ปัจจุบันรถรุ่นนี้ก็หาได้ยากมากแล้ว โดยรถ CRX Generation แรกนี้ว่ากันว่านักออกแบบของ Honda ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากรถยนต์ Alfa Romeo จี ที Junior Scato ที่เขาครอบครองอยู่ และรถรุ่นนี้เราก็ได้เคยนำเสนอไปแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ใครที่ยังไม่เคยดูย้อนไปชมได้นะครับ รุ่นต่อมาเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เป็นเวอร์ชั่นคูเป้ท้ายลาดของ Civic รหัส อี เอฟ นั่นเอง รถรุ่นนี้มีจำหน่ายเพียง สี่ ปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ว่ากันในเรื่องของรูปทรงแล้ว มันยังคงใช้แนวทางของ CRX รุ่นก่อนหน้านี้ แต่ว่าเพิ่มมิติขนาดตัวถังขึ้นพอสมควร สังเกตได้จากฐานล้อนั้นยาว สองจุดสาม เมตร เรียกว่ายาวขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ถึง สิบ เซน แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังเป็นรถที่มีขนาดเล็กมากถ้าเทียบกับรถในปัจจุบัน เพราะฐานล้อ สองจุดสาม เมตรนี้เอาจริงๆ ยาวพอกับ Honda เอส หกหกศูนย์ ที่ยาว ส สองจุดสองแปดห้า เมตร ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ แน่นอนว่าด้วยมิติตัวถังขนาดนี้ มันเป็นรถที่เบาหวิวเลยทีเดียว น้ำหนักของรุ่นนี้ก็หนักไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลกรัมถ้วน ถือว่าเบาพอตัว ส่วนช่วงล่างนั้นก็เรียกว่าจัดเต็ม เพราะเปลี่ยนจากรุ่นที่แล้วที่ใช้ระบบ torsion bar ด้านหน้าและด้านหลังแบบกึ่งอิสระ Beam Axle Trailing Link ที่กระทัดรัดเรียบง่าย มาเป็นปีกนก สอง ชั้นหรือ Double Wishbone อิสระทั้ง สี่ ล้อ ยกระดับการควบคุมบังคับและคุณภาพการขับขี่ขึ้นมาเหนือกว่ารถในคลาสเดียวกันมาก นอกจากนี้เราอุปกรณ์เสริมโดยเฉพาะรถที่จำหน่ายในญี่ปุ่นนั้น เรียกได้ว่าสมกับที่เป็นฉันเกิดในยุค แปดสิบ เพราะ Honda จัดหนักให้กับรถรุ่นนี้ อาทิหลังคาแก้วบานใหญ่ที่เรียกว่า Cyber Roof แต่สิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นก็คือเครื่องยนต์ เพราะแม้จะมีให้เลือกตั้งแต่รุ่นประหยัดสุด หนึ่งจุดห้า ลิตร หกสิบสอง แรงม้า แต่ในรุ่นท็อป CRX SI นั้น ติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นใหม่ รหัส บี สิบหก เอ ความจุ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ที่สามารถสร้างแรงม้าได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า หรือ หนึ่งร้อย แรงม้าต่อลิตร โดยไม่ต้องพึ่งระบบอัดอากาศอย่างเทอร์โบ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่อัศจรรย์มากในเวลานั้น เพราะเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ตัวแรงร่วมสมัยอย่างเครื่อง Toyota ซี เอ จี อี มีกำลังเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าก็ถือว่าแรงมากแล้วกรี๊ดแล้ว เครื่องยนต์ตระกูล B Series รหัส บี สิบหก เอ นี้เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์วที่มาพร้อมระบบ Double Overhead Camshaft หรือเพลาลูกเบี้ยวคู่ และติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ในเวลานั้นที่มีชื่อว่า VTEC Variable Valve Timing and Lift Electronic Control หรือแปลเป็นไทยว่าระบบวาล์วแปรผันที่ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ระบบ VTEC นี้ถูกนำมาใช้กับรถยนต์เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า กับเครื่องยนต์ บี สิบหก เอ ที่ติดตั้งในรถ Honda Integra เอ็กซ์ เอส ไอ และตามมาด้วย Honda Civic และ CRX นั่นเอง ระบบ VTEC รุ่นแรกนี้ Honda ได้คิดค้นขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ ทั้งในรอบต่ำและรอบสูง จากการที่สามารถปรับการเปิดปิดของลิ้นหรือวาล์วทั้งส่วน ไอ ดี และไอเสีย ให้สอดคล้องกับการทำงานในรอบสูง เพื่อเพิ่มอัตราไหลของ ไอ ดี เข้าสู่ห้องเผาไหม้ และเพิ่มประสิทธิภาพในการนำไอเสียออกจากห้องเผาไหม้ในช่วงรอบหมุนเครื่องยนต์ที่สูงได้ดีกว่าปกตินั่นเอง เรียกว่าประหยัดพลังงานในรอบต่ำแต่ทรงพลังในรอบสูง โดยการทำงานของ VTEC นั้น ในส่วนของ Camshaft หรือเพลาลูกเบี้ยวทั้งฝั่ง ไอ ดี และไอเสีย จะมีการติดตั้งลูกเบี้ยวระบบ High Lift หรือ High Speed Cam Lobe ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติขึ้นมาอีกตัวหนึ่งในแต่ละสูบ โดยติดตั้งแทรกกลางระหว่างลูกเบี้ยว Low Speed Cam หน้าที่ของลูกเบี้ยวพิเศษนี้ก็คือ เมื่อระบบควบคุมการจุดระเบิดด้วยคอมพิวเตอร์หรือ อี ซี ยู พบว่าเครื่องยนต์กำลังจะเข้าสู่รอบหมุนสูงที่สูงเกินกว่า ห้าพัน รอบ มันจะสั่งให้โซลินอยด์ทำการเปลี่ยนให้ลูกเบี้ยว High Lift เข้าทำงานแทนลูกเบี้ยว Low Lift และสั่งให้วาล์วเปิดมากขึ้นและนานขึ้น เพื่อให้อากาศที่ผสมกับเชื้อเพลิงไหลเข้าห้องเผาไหม้ได้สมดุลกับจังหวะการจุดระเบิด และในฝั่งไอเสียก็จะทำงานสอดคล้องกัน ซึ่งผลลัพธ์ก็คือพลังที่ระเบิดออกมาพร้อมเสียงกรีดร้องที่โหยหวน ชวนให้หลงไหลในรอบเครื่องยนต์ที่สูงสไตล์รถแข่ง ที่เรียกกันว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยนนั่นเอง กระแสตอบรับของเครื่องยนต์ VTEC นั้นดีมากจนทำให้รถยนต์ค่ายอื่นๆ ต้องหันมาผลิตเครื่องยนต์ในแนวคิดคล้ายๆกัน ในชื่อของ วี วี ที ไอ MIVEC วี วี แอล และ VANOS นั่นเอง แน่นอนว่าไม่ใช่ว่า VTEC ทุกแบบจะเหมือนกัน เพราะ VTEC จะกัมปนาทเทคเปิดโลกเปลี่ยน ก็ต้องเฉพาะรุ่นที่เน้นสมรรถนะจัดจ้านเท่านั้น อาทิ กลุ่ม Double Overhead Camshaft อย่างตระกูล B หรือตระกูล H ที่ควบคุม VTEC ทั้งฝั่งวาล์วไอเสียและ ไอ ดี ส่วนที่เป็นตระกูล Single Overhead Camshaft เช่นตระกูล D หรือ J นั้น โดยทั่วไป VTEC จะทำงานเฉพาะฝั่งไอเสีย เพื่อให้ไอเสียไหลออกได้ดีเท่านั้น แน่นอนว่าด้วยน้ำหนักตัวที่เบาหวิว กับเครื่องยนต์ บี สิบหก เอ ที่แรงขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า CRX คันจิ๋วนี้จะจัดจ้านร้ายกาจไม่ใช่เล่น โดยในทั้งหมดว่ากันว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คันที่ขายไป เป็นรุ่นเครื่อง VTEC ตัวแรงนี้กว่า หกหมื่นสี่พัน คันเลยทีเดียว ชื่อของ CRX ยังคงถูกใช้ต่อไปในรุ่นเจเนอเรชันที่ สาม ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่มาพร้อมกับระบบเปิดทุนแบบทาก้า ในชื่อว่า CRX Del Sol ที่แปลว่าแสงอาทิตย์ รถสไตล์สองที่นั่งเปิดประทุนสำหรับผู้ที่รักสายลมและแสงแดด รถรุ่นนี้เป็นรถคันแรกที่เราถ่ายทำก่อนที่จะเติบโตมาเป็น Car Culture Thailand อย่างในทุกวันนี้ ถ้าสนใจก็ย้อนไปชมได้นะครับ อี พี หนึ่ง ครับ ขอเชิญพบกับเจ้าจิ๋วตัวแสบที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ บี สิบหก เอ เจ้าของฉายาเทคเปิดโลกเปลี่ยน Honda CRX ได้เลยครับ และนี่ก็คือ Honda Civic CRX Generation ที่ สอง นะครับ รถที่หายากอีกรุ่นหนึ่งในบ้านเรา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ขอเชิญบังฟิกครับ โอ้บางสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
และนี่ก็คือบางฟิกนะครับ
ครับผม
ฉายาในไลน์นะฮะ จอห์นคูโบต้านะฮะ
โอ้ โห
เป็นเป็นน้องของจอห์นทราโวต้าอีกทีนึง
โอเค
โอ้โหบางรถคันนี้นี่
ครับผม
หายากจริงๆ
ครับ
ไปได้มาจากไหนครับเนี่ย
คือต้องบอกว่าคันนี้ได้มาจากเอ่อพี่ชายอีกทีหนึ่ง
อื
นะครับผม ผมก็เอามาทำการแต่งใหม่มาบูรณะใหม่ทั้งหมด
ม อ่า
ครับ
ชุดแต่งคันนี้เนี่ยเป็น Mugen ทั้งระบบ
ชุดแต่งคันนี้ ใช่ครับผม เป็น part Mugen
เรียกว่า Mugen อะไรฮะ
เอ่อ Mugen Pro ทูครับผม
Mugen Pro ทูนะฮะแล้วล้อแม็กนี่ก็
ใช่เครื่อง
Mugen ด้วย
ใช่ครับมันเป็นล้อ Mugen เอ็ม อาร์ ห้า ครับผม
ในตัวรถคันนี้เนี่ยมันเป็น CRX Gen ทู ดีไซน์มันเป็นยังไงบ้างครับ มันมันมีจุดเด่นยังไงบ้างครับพี่ฟิกเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ เอ่อ Honda CRX เนี่ยนะครับผม มันจะมีด้วยกันทั้งหมดสำหรับโฉม อี เอฟ นะครับ มันจะมี อี เอฟ หก อี เอฟ เจ็ด อี เอฟ แปด คันนี้คือ อี เอฟ แปด เป็นตัวโฉมสุดท้ายครับ เป็นรุ่นท็อปที่สุดแล้วครับผม จะเป็นตัวหลังคาแก้วนะครับ อ่า แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ บี สิบหก เอ Twin Cam นะครับผม VTEC เออหกเจ็ดแปด เนี่ย มันจะต่างกันที่โฉมของมันครับ ถ้าเกิดเป็น อี เอฟ หก อี เอฟ เจ็ด เนี่ย ด้วยรูปลักษณ์ของมันเนี่ย มันจะคล้ายกับ Civic แปดแปด บ้านเรา อ่า ไฟหน้ามันจะสั้นกว่า มันจะไม่เป็นไฟยาวแล้ว body เดียวกันเลยครับ แล้วก็แต่ไม่มีหลังคาแก้ว อ่า
อ๋อ
ครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็จะต่างกัน จะเป็น แซด ซี Twin Cam จะไม่มีระบบ VTEC
อ่าตัวตัวนี้เป็น
ใช่
VTEC บี สิบหก
ใช่
อันโด่งดัง
บีสิบหก ใช่ ใช่ อันนี้คือ
ที่แบบเทคเปิดโลกเปลี่ยนเลย
อ่า อันนี้คือต้นตำรับของเขาเลย ก็คือเครื่องเขาเลยก่อนที่จะพัฒนามาเป็น บี สิบหก เทคใหญ่ สิบแปด ยี่สิบ ไปเรื่อยเปื่อยเลย
อ๋อ อันนี้นี่คือเทคยังเทคเล็กอยู่
อ่า ใช่ครับผม คือเครื่องเดิม
ได้กี่คนนะเทคเล็กเนี่ย
เธคเล็กได้กี่คน เล็กได้กี่คน
ได้คนคนเข้าได้กี่คนนะเทคเล็กเนี่ย
คนประมาณสองคนครับผม
<laughs>
<laughs> เพราะมีสองประตู
อ๋อฟังงงเลยงงงงแปะพูดเรื่องเยี่ยอะไรวะ
<laughs> ผมมึนเลยมือมึนเลย <laughs> จุดเด่นของรถคันนี้คือผมจะทำตามคอนเซปต์เอ่อของ
<laughs>
Mugen สไตล์เขาเลย ทุกอย่างเนี่ยตามแคตตาล็อกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสี
อ๋อ
part ล้อ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับผม มันก็เลยมันก็เลยจะแตกต่างกว่าเขา
แจ่ม เรามาดูห้องเครื่องกันนะฮะอ้าวมาดูกันนะ
ครับผม เปิดให้
ว้า
อ่า
นี่แหละครับห้องเครื่อง บี สิบหก นะฮะ
อ่า
น่านี่ Double Overhead Camshaft VTEC นะฮะ
ครับผม
นะ สมรรถนะของเครื่อง VTEC เนี่ยใน generation พวกนี้ก็คือเป็นเครื่อง cross flow ใช่ไหม
ครับผม
นะ ไอ ดี เข้าปั๊บผ่านเข้ามาชุด ไอ เสียฝั่งไอชุด ไอ ดี ฝั่งนี้ปั๊บ ไอเสียออกฝั่งนี้
ใช่
เป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูง
ใช่
เป็น generation ของเครื่องที่ทำสมรรถนะได้ระดับร้อยแรงม้า
ครับ
ต่อลิตรอ่าไม่ธรรมดาสำหรับเครื่องไม่มีเทอร์โบนะร้อยแรงม้าต่อลิตรคันนี้ประมาณร้อยหกสิบแรงม้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ครับอาจารย์
ร้อยหกสิบแรงม้าแรงทีเดียว
ใช่ อันนี้ก็คือเครื่องเดิมของเขาเลย แต่ผมก็ได้มีการจัดสภาพนิดหน่อย อัปเกรด
ฮะฮะ
ในชุดของกล้องเครื่องอะไรต่ออะไร
โอ้โหนี่นี่ ที่พันข้อมือนะเอามาใช้แบบ
<laughs> Mugen ครับอาจารย์
อ๋อนี่ Mugen นะโอ้โหจริงเป็นถุงเท้านะฮะ
อ่า ใช่ครับเนี่ย <laughs> มันเป็นของแต่งอะครับ
มันคืออะไรครับ
เออมันเป็นผ้ากันความร้อนครับจากห้อง
การความร้อนเข้าไปในน้ำมันเบรก
ใช่ใช่ทำให้อุณหภูมิเวลาวิ่งตอนรอบ้สูงน้ำมันจะได้ไม่พร่องอะ
โอ โอ้แล้วถ้าบอกว่าไม่ Mugen นี่ราคาเท่าไหร่ฮะ
อัน
ผ้าอย่างเงี้ย
ผ้าอย่างนี้ราคาไม่ไม่เท่าไหร่มากครับผมธรรมดา
อ่าแต่ถ้า Mugen ล่ะฮะ
Mugen ก็ขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่าปักค่าปัก
<laughs> ค่าปากค่าปาก
นะแล้วในในเครื่องนี่มีอะไรเป็น Mugen ไหมฮะ
เออก็มีในส่วนของท่อไอเสียอีก
โอ้
อ่า
โอ้อันนี้อ่าเป็น header นะ header
ใช่เฉพาะตัว header โอ้โห
header เป็นอะไรฮะเนี่ยไทเทเนียมหรือว่าเป็นอะไรฮะสีทองสวยจ้ะ
เอ่อสเตนเลสแล้วครับผมยุคนั้นจะเป็นสเตนเลส
สเตนเลสนะ นี่ของของ
ของเขาเลยของใช่ครับของติด้มาเลยมันก็เลยจะมีขี้เกลือทางฝั่งญี่ปุ่นมาด้วย
Mugen เลยฮะโอ โอ้โหนี่
<laughs> คือเรารักษาขี้เกลือมันไว้ด้วยจะได้รู้ว่าเป็นของแท้
เป็นขี้ ขี้เกลือจากทะเลญี่ปุ่น
<laughs>
Honda CRX นะครับก็มีจุดเด่น character มานะตั้งแต่ตัวแรกเลยตัวนี้ตัวที่สองก็ยังคงไว้นี่ครับ นะท้ายที่แบบ สองตอนมีกระจกบนกระจกล่าง
อ่าฮะ ครับ ก็
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรายังพบได้ในรถอย่างอ่า Prius นะ Prius ยังมีอยู่แต่นอกจาก
ครับ
Prius ผมก็นึกไม่ออกนะมีรถอะไรมีบ้าง
ซี อาร์ แซด นะ
ฮะ
ซี อาร์ แซด
ซี อาร์ แซดโอ้
อ่า
ซี อาร์ แซด ก็มีด้วยเออใช่ใช่
ครับ ครับ
บุคลิกส่วนตัวเขาเลยนะ
ครับ อ่า
รูปร่างในกระทัดรัดมากนะครับ
เป็นท้ายลาดลงมาเนาะ
โอ
จุดเด่นขอ้งเขา
โกดังแปดแปดอ้าวอันนี้อะไรฮะเว็บพนันมา
เอาไม่ใช่ครับผมเป็นชื่ออู่ครับผมจะบอกว่าของของผมเนี่ยจะทำเออเฉพาะพวกรถยุค แปดสิบ นะครับเป็นหลัก เก้าสิบ
อ๋อ
ก็ทำได้นะครับแต่คือหลักๆของเราเราเกิดมาจาก Honda Civic แปดสิบแปด มันก็เลยเป็นที่มาของโกดัง แปดสิบแปด
อ๋อคิดว่าเป็นพวกอะไรนะอ่าบาเก้าแปดแปดแปด
ครับ อันอันนั้นไปหมดแล้วครับอันนั้นไปหมดแล้ว
แต่ยังเหลือนะโกดังแปดแปดอันนี้เข้าได้นะไม่ผิดกฎหมาย
โกดังแปดสิบแปดยังเหลืออันนี้เข้าได้ครับผมถูกต้องครับผมสำหรับตูดเป็ดตูดเนี่ยก็จะเป็นตูดแท้นะครับมันจะเป็นยางนะครับ
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวแตกเดี๋ยวสีมันแตก
อย่าสิ
ว้ายจะลองซะหน่อยอ
ห้ามบีบนะครับของแท้เขาจะเป็นยางนะของของที่เราเทียบทำมันจะเออเป็นไฟเบอร์
ืมอ๋อ โอ้นุ่มเลยนุ่มเลย
เอ บี เอส อะไรอย่างนี้สำหรับล้อ Mugen ตัวเนี้ยผมเลือกใช้เป็น เอ็ม อาร์ ห้า เพราะว่ามันตรงรุ่นกับเขานะครับแต่ทาง Mugen เนี่ยเขาก็มีหลายตัวเหมือนกันเลยจะเป็นหมูกระทะ ซี เอฟ สี่แปด เอ็ม เจ็ด อ่ามันก็มีหลาย มันมีหลายตัวครับผมแต่คือตัวที่อยู่ในยุคของเขาอ่ะจะเป็นตัวนี้ผมจะบอกว่าจุดเด่นสำหรับล้อชุดเนี่ยนะครับที่ผมได้มาเนี่ยคือฝามันครบ ฝาปิดรูน็อตอีกทีนึงครับฝาฝานี่อย่างเดียวอ่ะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ
เฮ้ย
อ่ะไม่ไม่ใช่ล้อนะครับอาจจะเพราะแค่ฝาเนี่ยสี่อันเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยครับ
สี่อันแต่ว่าสิบหกอันใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อคือถ้าครบสี่ล้อสองหมื่นกว่า
ขายกันอยู่สองหมื่นกว่าใช่ สองหมื่น กว่าเฉพาะฝาครับชุดฝาอย่างเดียวไม่รวมล้อถ้าเกิดครบชุดอย่างเงี้ยมันก็อยู่ราคาประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ได้ครับ
โอ
ณตอน้นี้นะฮะ
เฮ้ยกูเรามีรายได้รายได้แล้วว่ะวันนี้อย่าให้เผลอนะ อย่าให้เผลอนะถอดเลย
ครับ
โอ้โหยางตัวนี้มันหน้าตามันดูไม่ธรรมดาเลยนะบางลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะยางอะไรครับเนี่ย
คือผม อ่ะ เอ่ออันนี้เป็นยางของโตโยนะครับตองแปดก็คืออันนี้จะนิยมมากสำหรับพวกรถซิ่งรถวิ่ง drag นะครับผม
เอาแล้วนะฮะโตโย่แปดแปดแปดนะ
อ่าฮะ
เล่นได้เล่นมันนะฮะโตโย่แปดแปดแปด
ครับ ตัวขนาดยางเนี่ยมันเป็น oversize แล้วก็มันให้
oversize นี่คือแก้มป่องออกมาข้างนอกนะ
ใช่ใช่ใช่มันก็เลยทำให้ fitment ของรถเนี่ยดูดีขึ้นมาด้วย ผมก็เลยเลือกใช้ยางตัวเนี้ย
โอ้โห
อ่าฮะแล้วก็เรื่องเกาะถนนเนี่ยดีเยี่ยมครับผมแล้วก็นุ่ม
ดีเยี่ยมนะอย่าเจอน้ำนะอย่าเจอน้ำนะ
ใช่ครับผม ครับโตโยต้องเข้าแล้วนะครับช่องนี้ <laughs> ก็มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกนะครับมันเป็นชุด part ของ Mugen Pro ทู นะครับเป็นชุด part ทั้งคัน ชุด part ตัวเนี้ยซื้อขายกันอยู่ประมาณ สองแสน บาท ครับเฉพาะชุด part นะมีกันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็มีกาบข้าง
โอ้ยกราบข้างเลยครับ
ไม่ใช่ครับผมอันนี้กาบไม่ใช่กราบ
อ๋ออ๋อปะโท
อันอันนั้นมีรอเรือ
ผมว่ากราบเลย ได้ข่าวว่าท่อนี้ก็ไม่ธรรมดาเป็นท่อย่อโอคาโมโต้
ครับผม ไม่ใช่
เอ้ย
กากิโมโต้
อากิโมโต้อ๋อโอคาโมโต้มันถุงยางอนามัย
กากิโมโต้คือ กากิโมโต้เนี่ยเออมันจะเป็นท่อที่แบบตรงยุคของมันยุคสมัยนั้นเนี่ยท่อต้องเป็นใบขวาง
เออ อ๋ออยู่ข้างใต้นะ
อ่า ใช่ครับผมเพื่อนๆลองดูนะครับ ก็คือจะตรงยุคของเขายุคสมัยนั้นต้องเป็นท่อใบขวางถึงจะตรงรุ่นอ่าเราจะเออสังเกตเห็นได้ในตามพวก
เออ อ๋อ
เอ็ม อาร์ ทู
เออเออเออ
เออเนาะจะเป็นท่อใบขวางเยอะอยู่เหมือนกันรถในยุค
ปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่ง
ใช่อ่าปอร์เช่ก็ใช่เหมือนกันรถในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยจะนิยมเป็นท่อใบขวาง
ครับครับ
นะครับในส่วนของภายในนะครับก็จะมีในส่วนของด้ามเกียร์นะครับที่เป็น Mugen นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยตรงยุคเขาเหมือนกันขายกันอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทพวงมาลัยชุดนี้
ฮะ
Shut up and take my money.
สำหรับ
มันมีอะไรฮะมี airbag paddle shift อะไรไหมฮะ
ไม่มีแล้วครับเป็นโง่ๆเลย Mugen แค่นั้นแหละแค่โลโก้มีแค่นั้นจบก็อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็อยู่ประมาณ หมื่น บาท อ่าด้ามเกียร์ก็มีสกรีนคำว่า
โอ้โห
Mugen แค่นั้นแหละ
ตัวหนังสือตัวละกี่บาทเนี่ยเราลองมานั่งคำนวณดูนะฮะ มีตัวหนังสือห้าตัวเนี่ยสามหมื่น
แต่ถ้าเกิดใช่แต่ถ้าเกิดเป็น Mugen เอ่อตัวที่เป็นรุ่นมิกกี้เมาส์อันนั้นก็ซื้อขายกันอยู่ประมาณแสนกว่าบาท
หุย ลิขสิทธิ์ดิสนีย์ป่ะฮะ
<laughs> เขาเรียกฉายามันจะมีปุ่มแป้นกดแต่ตรงนี้สองอันอ่า
โอ้ย
เลยเป็นเอ่อในส่วนของภายในเนี่ยครับมันก็จะมีจุดเด่นในส่วนของคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยยุค แปดสิบ เนี่ยเขาจะนิยมให้มันเอียงนิดนึงเพื่อรับกับสรีระของคนขับนะครับเราจะมองได้เห็นจากรถเอ่อ บี เอ็ม สามสิบ ยกตัวอย่างนะแล้วก็เป็นพวก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ก็เอียงเข้าหาเราเหมือนกันรถในยุคนั้นส่วนใหญ่จะเป็นคอนโซลเอียงๆเขาจะต้องทำคอนเซปต์ในรถอะแต่ละค่ายแต่ละค่ายอะเพื่อแข่งขันกันในส่วนของเบาะ CRX เนี่ยเออเราจะมองเห็นว่าเฮ้ยพี่ครับทำไมเบาะเนี่ยมันมีหลายลายแต่เป็น CRX เหมือนกันผมจะบอกว่าในส่วนของเบาะเนี่ยเออในวันที่เราซื้อรถหรือออกรถเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกผ้าได้นะครับว่าจะเอาผ้ารุ่นไหนมันก็จะมีหลายลายแต่หลักๆแล้วถ้าเกิดเป็นผ้าเออตุ๊กแกแดงดำแดงดำจะจะเป็นรุ่นท็อปสุดแล้ว นะครับแต่ถ้าเป็นผ้าลายรุ้งลายขีดเทาอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวธรรมดา ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เออสงสัยว่าทำไมมาถึงเอียงสำหรับรุ่นนี้ก็คืออันนี้คือจุดเด่นของ CRX เขาแต่ในส่วนของ อี เอฟ เก้า อี เอฟ สาม หรือว่าจะเป็น Civic อี เอฟ สี่ประตูบ้านเราอันนี้จะเป็นคอนโซลตรงนะครับอาจจะไม่เป็นรูปแบบเอียงแบบนี้นะครับแล้วหัวกะโหลกนี่ก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับไม่ได้มนแบบนี้นะครับ ในส่วนของแอร์ระบบ control นะครับผมก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับจากโรงงานมาเลยใช่ถ้าเกิดจะเป็นบ้านเราหรือว่าเป็นตัวธรรมดา เขาจะเป็นแอร์มือปรับธรรมดาจะไม่มีระบบออโต้เข้ามาควบคุม ก็ถือว่าในยุคนั้นก็ถือว่าพัฒนาได้ดีเยี่ยมสำหรับแอร์ออโต้
ไอ้ที่ฝาที่เปิดมาคือฝาอะไรครับเนี่ย
เอ่อตัวนี้เป็นตัวเอ่อปรับอุณหภูมิครับผมในส่วนของหลังคาตัว อี เอฟ แปด นะครับจะเป็นหลังคาเขาเรียกหลังคาแก้วแต่มันคือหลังคากระจกนั่นแหละสงสัยว่าทำไมเวลาผมขับรถผมต้องใส่หมวกด้วยครับแดดมันร้อนหัวนะครับอย่างเงี้ยแล้ว เลยต้องใส่หมวกขับรถครับสำหรับเบาะหลังนะครับก็คือมันเล็กอะแหละถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้ครับ
อยากรู้ว่านั่งได้ไหม ต้องลอง โอเค ลองดู เฮ้ย เฮ้ย
นั่งได้จริงนะครับ
นั่งได้แต่หัวเนี่ยไม่ได้
นั่งได้จริงแต่หัวชนนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาให้ไว้สำหรับสาวๆตัวเล็กๆอย่างเราผู้ชายตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนั่งไม่ได้ นะครับเพราะ
โอ้ย
เอารถอันนี้เอาไว้รับสาวๆ
โอ้ ยหัวกู นั่งได้แล้วเปิดไอ้นี่ออก
<laughs> ชมวิวไปอาจารย์ชมวิวไปตลอดทางเลย
เฮ้ยมีช่องให้ดูด้วย มีช่องให้ดู เออเฮ้ยเขาท่าเขาท่าวิธีออกนะฮะ
อ่ะ
เราใช้คันเร่งฮะ
เรียกอ่า
นี่ โอ้โหหยาบคายเช่นดี
<laughs>
ใช้มือก็ได้ไม่ต้องใช้ตีน เออ
อ่า
เฮ้ยก็ง่ายๆดีนะฮะ แทบตายอ่ะ เรามาดูท้ายรถกัน
ครับ
โอ้โหนี่นี่
อ่าหนักนิดนึงในส่วนของท้ายรถเนี่ยก็คือเขาจะมีช่องเก็บสัมภาระนะครับอ่าเราก็เปิดได้อ่า
อุ้ยใหญ่เหมือนกันเนี่ย
ใหญ่เหมือนกันครับผม
แล้วนี่คือเขาเตรียมเอาไว้ใส่ค้ำโช้คฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โห
อ่าพอดีผมถอดออกไว้
เออมารอเลย
นี่นี่
อ่า
เผื่อรถเสียนะฮะ วางได้เลยคือต้องบอกว่า Honda เนี่ยถึงแม้เขาจะเป็นรถซิ่งรถสปอร์ตนะ เรื่องอรรถประโยชน์เขาไม่ทิ้ง
ใช่
เอาจริงข้างหลังอ่ะ นั่งได้นะ ถ้าเป็นไม่ใช่คนหัวสูงมากก็นั่งได้อยู่แล้วนะฮะ
คือจะเหมาะสำหรับพวกเด็กๆอะไรเงี้ยก็มีลูกผมนั่งได้สองคนตัวเล็ก
อ่าแล้วจริงเบาะหลังก็พับได้ด้วย
ใช่พับได้
เดี๋ยวเรามาลองขับคันนี้กันดูนะฮะตอนนี้ที่เราจะรู้สึกนะ
ครับผม ครับ
โอ้โหคลัตช์คลัตช์อย่างกับเฟอร์รารี่
คลัตช์แข็งไหม คือสมัยก่อน
คลัตช์ตึงเท้ามาก
ครับมันจะยังเป็นคลัตช์สายอยู่ยังไม่เป็นระบบน้ำมัน ด้วยการพัฒนามันยังยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อโอ้โห
อ่า ระบบคลัตช์มันก็ยังเป็นสายสลิงอยู่
คลัตช์ตึงโอ้ความรู้สึกของพลังโอ้โหมาดีดแต่ต้นเลยนะเนี่ย
<laughs>
ดีดแต่ต้นเลย
ครับ
รถเตี้ยมากความรู้สึก
ครับ <laughs>
โอ้โหเตี้ยจริงๆเตี้ยจริงจังเลยอะ
มันได้ fitment ที่สวยงามนะ
โอ้โหแรง โอ้โห ว้าว โอ้โห ว้า
<laughs>
เฮ้ย แรงมากอะ
ครับ
แรงแรงจริงอะโอ้โหร้อยหกสิบแรงม้ามันแรงเงี้ย
<laughs> ด้วยรถที่มันขนาดเล็กแล้วก็เบาครับกับกำลังเครื่องขนาดนี้
ว้าว โอ้โห
ถือว่าโอเคในระดับนี้
และนี่แสดงว่าพวก Civic สี่ประตูอ่ะ
ครับ
อี เอฟ เอามาใส่เครื่องนี้ก็วิ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ก็วิ่งอย่างนี้เลยครับอาจารย์
โอ้ยมีหน้าคนเล่น Civic ถึงชอบกันนะ
ครับ อ่าญี่ปุ่นถึงนิยมเอาไปวิ่ง circuit ด้วย
โอ้แรง
ใช่
แรงเลย
ท้ายมันเบาแล้วก็เหมาะกับการเข้าโค้ง
ฮะแต่แต่ผมมีอะไรจะบอก
ครับ
ช่างหน่อยฮะ
ครับ
น้ำมันจะหมด
อ๋อ
<laughs> แล้วถ้าใครอยากจะแรงแบบนี้
<laughs> ครับ
ไปที่โกดังแปดแปดได้ไหมมีเครื่องตัวไหนแนะนำมั่ง
ได้เลยครับ เออก็มีจะเป็นตระกูลแคมเดี่ยวก็มีครับเป็น ดี สิบห้า บี มีบี
อ่า
สิบหก บี สิบแปด
อ่า
บี ยี่สิบ แล้วแต่กำลังลูกค้าไหวแค่ไหน
อืม บี สิบแปด แรงกว่านี้ไหม
แรงกว่าครับผม
โอ้ขออนุญาตนะฮะ
ครับผม
โอ้โห โอ้โหเสียง
ครับ
โอ้โห โคตรมัน เฮ้ยเกียร์สี่ เกียร์สี่ยังมีแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้โห
<laughs>
โอ้ว้าวแม่จะโว้ย
คือคันเนี้ยเป็นเป็นเกียร์มันเป็นเต้นแล้วครับผมมันจะทำงานพร้อมกันสองล้อเลย
อ๋อไม่มีไม่มีล้อไหนฟรีทิ้งเปล่าๆเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ครับผม
ธรรมดาเนี่ยถ้าล้อไหนเนี่ยมันลื่นเนี่ยฟรีทิ้งไปเลยแต่ถ้ามีเต้นเนี่ยพอมันลื่นเสร็จมันจะส่งกำลังไปล้อที่ไม่ลื่น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่า โอ้
คือมันจะไปคู่ของมันเลย
โหแรงเป็นบ้าเลยครับโอ้ถ้าสามมันจะเป็นอย่างนี้
จานลุย อ่า
โอ้โห
อ่าเทคเปิดเลย
ขับมันเฮียเฮีย
<laughs>
อ่ะเมื่อกี้ยังถามกันอยู่เลยว่าตอนลงเครื่องอะไรดีได้ข่าวราคาขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ เกิดเป็น ใช่ครับผมราคาอย่าง
ราคาเครื่องยนต์มันแพงนะ
อย่าง บี สิบหก เทคใหญ่ก็ไปกันเป็นแสนแล้วครับถ้าเทคเล็กก็ยังยังซื้อขายกันอยู่ได้ประมาณห้าถึงเจ็ดหมื่นยังซื้อขายได้
อืมตัวนี้คือเทคเล็ก
ใช่อันนี้คือเทคเล็กใช่ครับผม
นี่ก็แรงขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้โห
แต่ถ้าเกิดลดสเปคลงมาอีกเป็นตระกูลแคมเดี่ยว ดี สิบห้า บี เป็น ดี สิบห้า มันก็จะมีอยู่ในโฉม อี เอฟ เหมือนกันเป็นตระกูล อี เอฟ สาม ครับยังไม่เป็น อี เอฟ เก้า
อี เอฟ สาม ก็คือแฮชแบ็กแฮชแบ็กมันจะกี่แรงฮะพวกนั้น
อี เอฟ โฉมท้ายตัด ถ้าเกิดเป็นที่ติดรถมาเนี่ยมันจะเป็น ดี สิบห้า แบบไม่มี VTEC
อ่า
อ่า
ร้อยแรง
ใช่ประมาณร้อยแรงมาได้
โอ้โห โอ้แต่ถ้าเอาแรงติดตีนขนาดนี้ก็ต้องเหยียบแสน
ใช่ครับผม
โอ้โหแรงเป็นบ้า
แต่ด้วยยุคสมัยตอนนี้เราสามารถใช้เป็นตัว ดี สิบห้า VTEC ก็ได้
อ๋อ
อ่าราคาก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาท
อ๋อ
แต่ทีนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเวลาบางทีลูกค้าเนี่ยทำไปแล้วปุ๊บพี่ครับผมอยากเพิ่มตรงนู้นตรงนี้มันก็จะไหลไปเรื่อยตาม step ที่ลูกค้าต้องการ
อ่า
อ่า
แล้วอู่โกดังแปดแปดนี่อยู่แถวไหนอะพี่
ครับ เอออยู่มินบุรีครับผมหลักๆของเราเนี่ยจะเป็นงาน restore ก็คือชุบชีวิตรถเก่าขึ้นมาให้ใหม่บางคนเนี่ยเออเขาใช้รถนั่งเรียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้ววันหนึ่งแบบว่า
อ่า อ่า
พ่อแม่ไม่อยู่แล้วอ่ะแต่รถมันยังอยู่อ่ะรถมันจอดถูกทิ้งไว้อ่ะเขาอยากจะ
อ๋อฮะ
ได้ความทรงจำเก่าๆกลับคืนมาแล้วเขาเอารถมาให้เราทำ
เขาก็ต้องทำให้เหมือนเดิมเลย
ใช่ผมก็
อ๋อไม่ได้เน้นแรงก็ได้
บอกความต้องการ ถูกต้องครับส่วนใหญ่จะมีลูกค้าแบบเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรเงี้ย วัยกลุ่มวัยรุ่นผมไม่ค่อยมีเยอะมากครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่เลยเพราะว่าจะเป็นพวกรถในความทรงจำอะเนอะตอนเด็กๆเรานั่งไปเรียนหนังสือ
อ๋อฮะฮะฮะ เน้นแนวฟื้นฟูก็ได้
ใช่ใช่ครับ
เน้นทำแรงก็ได้
ใช่ใช่
นี้ฝากเบอร์ติดต่อได้ไหมฮะ
ได้ครับติดต่อได้ในช่องทางเอ่อโกดังแปดแปดเลยก็ได้เพจนะครับเพจโกดังเพจโกดังแปดแปดเลยหรือเอ่อเป็น
อ๋อเพจกดแปดแปด
Facebook จอห์นคูโบต้าเลยนะครับผมครับ
ฮะฮะเราดูที่ Facebook ของจอห์นคูโบต้านะฮะ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์เก้าเก้าเก้า ห้าสองห้า เจ็ดสองห้าครับ ก็คือโทรมาคุยปรึกษามาได้หมดครับยังไม่ทำก็ปรึกษาก่อนมาคุยกันก่อนให้เป็น guideline ก่อนว่าเอออยากได้
อ๋อ อ่า ฮะ
step ไหนแล้วก็งบประมาณเท่าไหร่ผมก็จัดให้ได้
โอ
อ่า
โอเค
ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ยต้องมีเงินแบบเป็นหลักแสนเลยคือมีมีเท่าไหร่แล้วก็มาคุยกันก่อนได้
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าใครนะครับมี
ครับ
Civic เก่าๆนะอี
ครับ
เอฟนะตัวอ่าเขาเรียกเตารีดใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่
มาปรึกษานะฮะจอห์นคูโบต้าของเรานี่เองนะฮะ
ใช่ อ่าเป็นชื่อในวงการ
อ่าอย่าไปจอห์นทาโบต้านะฮะอันนั้นไม่ใช่นะนี่จอห์นคูโบต้านะฮะ แต่ถ้าใครมีเครื่องคูโบต้าอยากแรงไม่เกี่ยวไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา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 เข้านาไปเลย
ไม่ต้องมา สำหรับวันนี้นะครับ Car Culture Thailand นะครับผมนะครับกูตากล้องนะครับแล้วก็ช่างฟิกนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์นะครับนะว่าเราจะมีรถอะไรแปลกดีน่าสนใจมาให้ท่านได้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปัก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม คร บสวัสดีครับผม